เพิ่นสิเข้าสวนปิดหมากมังกรไปไป <laughs> เพราะว่าปลูกเป็นค่ะปลูกแต่ละปีบ่ได้กินยอดได้กินหมากเดียวจ้อย ปีนี้แล้วมันน้อยเนาะปีกายนี่มีเป็นบ่ เห็นม่วงม่วงตัวเน่าเลยนะคะเอามาเอานะมาโต
โอ้ยมันบ่เห็นได้เนี่ย กล่อง ไปหา เบี้ยเนี่ยมันปลูก
เบียร์ยัง
สามฤดูนะพอได้กินยามฝน
เอ้ยหมากมังกรเพิ่น น่ะเพิ่นใส่อันนี้ได้นี่
มันก่อนจะมาน้อยเลยมันเท่าเลย
โอ้เก็บได้นั่นบ่
มาเมีย <coughs> ว้าย นะ ปีนั้นน่ะดกอีหลีน่ะ ป๊าดโตดกแท้ดกว่า อันนี้กินแน่ละบ่ ได้หายอยู่บ่ มีได้พัน
โอ้ยไปให้เธอนึ่งได้เงิน60
อ้าวหายเป็นโลหรือหายเป็นโลเลย
เอากูเฮ็ดนะสามมานะ20,000
เออ
เธอเป้าไปให้เธอสินะ
มาน้อยสักนี้นะ
มาน้อยคือนี่แหละ
สามะสาวพัน
มาง่าย
มาทุกคน มาหมามังกรสบามามา สบาค่ะหมามังกร อันนี้มันบ่หลายเลยเด้อ ต้นมันเฒ่าเลยแล้วมันสิ มันหมากบ่หลายเลยแต่เขาดกดกเด้ อันนี้มังกรของอันน่ะ พ่อสบาปลูกไว้เนาะ นี่ ยับเข้ามาอีกก็ได้ เห็นว่าได้เกิน
เขียว
ยับมายับมา
หืม
เออ นี่ ได้แล้วพี่น้อง นี่ได้อีกแล้ว ทุกคนไป ไปบนที่นี่มา มา โอ้อันนี้ก็มีพืช เครือมันก็จะมีอันนี้เนาะ นี่ อันนี้ตกเครือมันมีเครืออยู่พื้นเด้ เบิดเลยเนาะแล้วก็กินน้ำแล้วขายน้ำนี่ยังเหลือเท่านี้แหละเด้ ได้สนิทพี่น้องปะ โอ้เยอะแยะ ปะ มาพี่ เหลือไว้สองหมาก <laughs> เหลือไว้แล้วสองหมากนี่เอานี่นะ เกือบเต็มกระตาแล้วปะ ซื้ออยู่ตลาดกะโลหนึ่ง25,000อันนี้เป็นหมากมังกรปลอดสารเคมีพี่น้อง นี่ ปลอดสารเคมีแห้งเลย ฝุ่นก็คือสิบกินกินแต่เบื้องต้นตะกี้ดกดกมาปีก่อนดกดกเนาะ ของอันอีพอแล้วปลูกไว้ ดกแห้งแต่เก่าหั่นน่ะปีนี้หั่นบ่ฮู้เนาะเฮาหักก็มาบ่ฮู้ว่ามันดกส่ำใด แต่ว่าเราก็เก็บไปเนี่ยละ เนี่ยมันลามขึ้นอันนี้เบิ่งนี่ อันนี้ขึ้นมันลามขึ้นต้นสะเม็กผักสะเม็ก เนาะต้นผักสะเม็ก เก็บปะ เก็บไปพี่น้อง เบิดของเราเลยออกจากสวนมา <laughs> มาล่าหมักมังกร มาล่าหมักมังกรได้เกือบเต็มกระตาไปเด้อบายไปกินน้ำกัน มา
อยู่เนาะ
ทุกคน มาเอาหมักมังกรน้ำกันเด้อหมักมังกร มึงเด้อ ตัดหลังเนาะ ป้ามังกรยวน
ตัวนี้บ่ตัวนี้แก่กว่าบ่ ตัวใดแก่กว่ากันเอาหมักมันแก่มา ไม่ถึงเนาะมังกรก็ได้
นี่พี่น้อง นี่
โอ้ตัดหมักเดียวได้เต็มกระตาเลยเนาะ
สบายได้หลายเลยได้ เอ๊ะ ได้เอาตัดแน่เลยเด้นี่
เออ
เมื่อกี้นี่ถือว่าสบาเอาอยู่สวนในแล้วก็มาเอาตื่มอีกอยู่สวนนอกนะโอเคปะ พอบัดนี้ นี่เอาได้นี่นะพี่น้อง หมักมังกรเต็มกระตามาล่าสวนพ่อเฒ่าเขามี นี่ บรรณใต้ อันนี้กระนอกค่ะ แม่เพิ่นเฮ็ดให้เรียบร้อย ขุดแล้วก็ปอกสบามาบ่ทันเลยมาแล้วเพิ่นปอกให้เรียบร้อยแล้ว เนาะแต่ก็ยังได้อัน นี้มะม่วงเพิ่นเอาได้ต้น ม่วงสามฤดูปอกสิเมื่อ กินบัดขับรถเนาะ อันนี้นอกค่ะเพิ่นสิมาปลูก เต็มกระเป๋า เต็มกระเป๋า เมื่อปลูกน้องเบิงสิเป็นจังได ได้ไก่มากินแต่น้ำลายอยู่บ่ไกลๆบ่มีคนไปแล้วก็บ่ได้กิน หรือว่าบ่ได้มาก็บ่ได้กินเนาะ โอเค ป้าปุ่นน่ะ หมักมังกร จากสวน
ได้มันใช่มันได้ มาเลย
เป็นอย่างเจ็บแอว
เออคัดอันนี้ จักไปคัดยามเนื้อบัด
มาพี่น้องมาทุกคนมาหาล่าสวนนี่อีกแล้ว เลาะสวนเลาะล่าสวนตั้งแต่เหนือหอดใต้ เอียง น้อยเทะ
ของน้ำมันลืมเลย
มาหาหมักนาวโอ้ยหึมเนาะ
ลืมแล้วมันจะกลับ
อึมน้ำมีน้ำอยู่วะนี่
แนะนำมันจะเพิ่น
ฮะมันหล่น น้ำหยังบอกว่า
น้ำเด้อน้ำเด้อเพิ่นนะ
ความหมายเห็นนะก็คือหมักนาวเฮานี่มีน้ำอยู่บ่
อ๋อมี
มีบ่ อ๋อหมักนาวน้อย
น้ำหน่อย
เออห่วย มันเช้ามันหล่นหมดเลยเนาะ บ่ดกปานใดเลยได้นี่
อ๋อมันหึม
<coughs>
มันล่นแล้วเนี่ยงามมันตายงานนี่
มันหึมน้ำเนาะ
ฝนตกหลายโพด
นี่เด้ เงามันฮะแล้วมันก็หล่นพร้อมทุกคนหมักนาวเพิ่นหล่นเบิดแล้วนี่
จะเอา
นี่ อ่ะ มาสุดใดมาเอาสุดนั่นเออมาเถื่อใดก็มาเอานำขู่เถื่อได้หมักนาวนี่ บ่ได้กินเบิดเนาะ กินเบิดแล้วก็มาอีก คุ้มค่าอยู่บ่นี่ <laughs> กับน้ำมันรถที่มานี่
หุ่ง
มาเห็นบ้านก็พอแล้วเนาะ มาเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอน มาเยี่ยมมาเยือนมาหุงก็เอาเลย
ยัง ไปมาหุ่ง
พอแล้วมั้งพอแล้ว
พอแล้วมะนาวเนี่ยเอามาหุ่งมาเนี่ย
เอาอย่ามันหล่น นางโลก็อยากได้
ไปเก็บ เอาแบ่งให้เรา
มะนาว มันปดกแล้วเนาะมันหล่นนะ
มันลุ่นบอกแล้ว
ไปให้เก็บยัง
จะไปเอามาหุ่งไว้เขาจะต่อย
อยู่ไส
นี่ไปข้างนะ มันยังไง เอา
น้ำกบโคนะกระทั่งเรื่อง
ฮะ
น้ำกบโคนะ นี่นะขาวขาว
ตัวนี้นะบ่
พันฮอล
เอาต้นนี้นะบ่
เบิ่งคือพันฮอลแลนด์เนาะ
นี่ตามันขาวแหละ
เบิ่งคือพันฮอลแลนด์เนาะ มันบ่เฮ้ย
ในพวกนี่มัน
ฮอลแลนด์ติ
ให้จักหน่อย เอาจักหน่อยให้
โลแน่เจ้าแน่
พอเนาะ
บอกจ้อยแน่
ต้อง
สามหมาก ให้นางโลแน่ เท่าจอยแน่เฮาแน่ปุละหมาก เตรียมปู
อีกนิดนึงบ่
อีกหน่อยหนึ่ง เอ้ยยาปูอีกแล้วพ่อ
จะไปเอานะป้าคุณมึงนาวจะ
เอาก็สิใส่เส้นอะไรกระตาก็บอกมา นี่มีหมากอันนั้นอีกเด้
นี่
ไปเบิ่งอ้าวมีหยังเพิ่นเบิ่นรถเห็นได้ละบาดนี่ แต่งรถบ่ หมากหมกใหญ่ทุกคนหมากฮุงเด้อเนี่ยโอ้ยตกน้ำตะคองซ้ำ
ต้ม
เอ้ยตาย หลุดมืออีกแล้ว เอาแน่มึงคือแก่ บัดที่แล้วคือบ่แก่บันไดซ้ำ
จำมันไป
จะเอาอะไรหมากนะ เดี๋ยวแนวข่ายใหญ่นี่นำ นี่หมากอันนี้เฮ้ย
มันกำลังเป็น
บ่ อ๋ออันนี้ก็ทอได้ฟ้าละปีละหมากน้อยลงน้อยลงนี่ค่ะ กกหมากละหมุดมูลเด้อนี่เด้อ อ้าวสมาเบิ่นรถเทละบาทนี่ ยังบ่ทันได้ใหญ่ พุ่นเลยเนาะมาหอบหน้าบ่ดกปานใดซ้ำ โอ้ยต้นจักเท่าใดปีแล้วสบาเกิดมาก็เห็นเลยต้นตัวนี้เนาะ นี่นะ หมากละมุด ละมุดธรรมชาติสบาเอามาปลูกบ่เป็นจักเถื่อเด้อ แล้วมันก็บ่ได้เกิดอีกได้เบี้ยมันอยู่นี่ค่ะ นี่นะ เพราะว่ามันเกิดยากไป ขนาดในมันเหี่ยมันถามมันเกิดง่ายมันสิเกิดเลยเนาะ อันนี้ยังบ่มีเลยเอาเมื่อก้าก็บ่เป็นทุกคนสบาเอาเมื่อก้าหั่นน่ะก็บ่เป็นเด้ นี่นะ ตั้งเท่าใดอันเทื่ออะไรก้านี่เนาะ มังละมุดอันแบบว่าพันธุ์ ธรรมชาติบ่ แบบพันธุ์น้อยนะนี่ ละมุดละมิด อันเป็นแล้วพวกเพิ่นบ่ได้สู่กินเด้ ปะมันเน่า มีแต่สบามาเลยสบามาหาเอาเนาะ นะ ปะ โอเค พุ่นกกมักอันเอียงก็มาไข่มอนไข่ ก็ถึกตัดหลายเถื่อต่อหลายทีแล้วเนาะ บ่เป็นหมากละ โอเคปะ
เดินทาง
ปะฮะ
เดินทางแล้วบัด
เดินทางไปต่อไปใส่อีกขึ้นบ้านเหนือ
ไปบ้านเหนืออย่างนี้อีกบ้านหนึ่ง
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านดง <laughs> บ้านใต้บ้านเหนือบ้านดงโอเคบ้านกลาง
ของวัดอาตูน
ไป
ไปผู้เจ้าของมาเด็ด
เอาไปล้าง
ดงแล้วก็มา
ไปล้างตกเอามือกับเอาภาษาปาก
ให้ยาให้งู
มันก็หุ่มแล้วนะมันเคยกินน้ำเนาะ
เออแล่นไล่เดินต้อนไทยกี่ซ้ำ <laughs> ผู้น้อยๆแล่นเมื่อกี้นี่
แล่นยุบยาบยาบยาบเชื่อติ
เออไปเอาตกขับล้าง
ร้านก็แล่นเชื่องงก็แล่นเชื่อ
เขาเลยแต่เพิ่งจะบอกดำนาเนาะ
ป้าหลายนี่ใส่เฮิมกิน
เพิ่นจ้างคนดำนี่แก
เออจ้างเข้ามาเลย
ฮักก็แล้วนะฮักก็แล้ววังทิศหลัง
แล้วก็แล้ว
แพงที่ได้จ้างดีปุ๊บ ปีนางที่แพง
ฮะ
ใจยังสิกินข้าวบ่
อ้าวเจ้าหะแหละยังบ่ได้กินข้าว
เออบ่ เก็บหน่อย
เจ้าอยากกินแกงหน่อไม้
แม่นก็อยากกินแกงทำไมเนี่ยเมื่อนี้เขาก็
กินแกงหน่อไม้
เขาคงกินเบิดละมั้ง
ก็สิเบิดบ่เบิดดอก
ทั้งหัวเขา
โอ้ยอันนั้นทงนาพุ่นน่ะ บ้านนาใต้
เขาไม่ได้ไปห้องคุณจักเทื่อบ้าง เอลี
เด้สุดอยู่นี่แหละบ้าน
ฮะ
สุดอยู่นี่แหละ
แล้วทีนี้
บ่ได้ยับไปหันหน่อยนึง
ได้ปะ
ไปบ่
เข้าบ้านแล้ว
ฮะ
เข้าบ้านแล้ว
กินแล้วแหละ
ไหนจะพาได้ทีนี้
จุนี้ไปเป็นสีทางของคอยจุค่อยอย่าคองกันจ้ะ
เอออยู่
ของจุค่อยเลยหิว คอยจุค่อยเลยหิวเหรอเนาะ ฮู้ เหม็นเพิ่นนะข้าวปุ้นน้ำหรือข้าวปุ้นซัว มาเจอผาข้าวอีแล
เจอแล้วมา
แซ่บบ่หมกหน่อไม้นะ นี่ไปหาเฮ็ดก็ละหึงนะ
อืมคุณพ่อ
วันนี้เราไปหา ประมาณเลยเจ้า
นี่เฮ็ดได้เฮ็ดมานี่ <laughs> บ่นะเฮ็ดตาบ